สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเสนอเรื่องของภูมิปัญญาพื้นบ้านกับการรักษาโรค เรื่องหมอจับเส้น นำเสนอโดย ผมนักศึกษานายณทัศน์ทองสันทัด รหัสนักศึกษา หกหกห้าสามสองหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ สาม คณะทรัพยากรธรรมชาติสาขาแพทย์แผนไทย การนวดจับเส้นหรือหมอจับเส้นเป็นการผสมผสานองค์ประกอบของการนวดแผนไทยเข้ากับการยืดร่างกายแบบโยคะและเทคนิคการกดจุด นวดจับเส้นจะแตกต่างจากการนวดแบบอื่นๆที่เน้นสร้างความผ่อนคลาย การเน้นการนวดการจับเส้นจะเน้นไปบำบัดรักษาอาการเจ็บปวดตามบริเวณต่างๆให้บรรเทาลง การนวดลักษณะนี้จะเน้นไปที่การจับกับเส้น ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นสิ่งที่ช่วยนำพาพลังชีวิตหรือเราเรียกว่าลมปราณไหลเวียนทั่วร่างกาย การนวดจับเส้นจึงมีเป้าหมายเพื่อปรับสมดุลและประสานการไหลเวียนของพลังลมปราณภายในร่างกายและส่งผลให้สุขภาพที่ดีขึ้น ประโยชน์ของการนวดจับเส้น การนวดจับเส้นสามารถแก้ปัญหากล้ามเนื้อปวดตึงด้วยการเพิ่มความยืดหยุ่นและความคล่องตัวให้กับร่างกายได้ ช่วยปรับสมดุลเส้นพลังงานของร่างกายและคลายกล้ามเนื้อที่ปวดตึงทำให้รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น ช่วยจัดการกับปัญหาความเครียดเรื้อรังส่งผลให้สุขภาพจิตดีขึ้นได้ การนวดจับเส้นสามารถบรรเทาอาการปวดได้หลายประเภท เช่นปวดศีรษะ ปวดหลัง ปวดกล้ามเนื้อ และปวดข้อต่อ การนวดจับเส้นจะช่วยคลายกล้ามเนื้อที่ปวดตึงและกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตได้ การนวดจับเส้นจะเน้นไปที่การปรับสมดุลการไหลเวียนของพลังงานในร่างกาย การไหลเวียนของพลังงานที่สมดุลจะช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรงและมีพละกำลังมากขึ้น อาการของเส้นมีทั้งหมดหกแบบ คือ หนึ่ง เส้นลอย ลักษณะของเส้นลอยจะร้อนตรงจุดที่ปวดเมื่อยโดยไม่มีสาเหตุ จากอุบัติเหตุหรือตกกระแทก หากเราปวดเมื่อยตรงไหนนวดอย่างไรก็ไม่หายเรียกว่าเส้นลอย สอง เส้นจม ลักษณะคือมีรอยบุ๋มตามเส้นหรือแนวเส้นนิ่ม หรือตามเส้นตามกล้ามเนื้อหมดแรง หรือเมื่อยลึกๆเจ็บๆติดๆขัดๆ สาม เส้นติดคือเส้นติดกระดูกลักษณะคือจะปวดเมื่อยมากนวดอย่างไรก็ไม่หาย สี่ เส้นตก คืออาการปวดตามข้อต่างๆ นิ้วมือ นิ้วเท้า กระดูกไขสันหลัง นวดยังไงก็ไม่หาย ห้า เส้นพลิก คือกระดูกพาเส้นพลิกไปได้ ลักษณะคือเช่น ข้อเท้าแพลงหรือคอตก คือหก ลมเข้าเส้น ลักษณะจะแสดงออกถึงอาการบวม สังเกตเห็นได้ง่าย อาจจะเกิดตามบริเวณหน้าท้อง จะเกิดอาการแน่นตามแขนขา การจับเส้นในปัจจุบันทั้งหมดจะมีทั้งหมดอยู่เก้าแบบ หนึ่ง ก็คือจะเป็นการบีบเส้น สอง จะเป็นการเขี่ยเส้นหรือการคิดเส้น สาม การโกยเส้น สี่ การประคองเส้น ห้า การดันเส้น หก การจกเส้น เจ็ด การถกเส้น แปด การรีดเส้น เก้า การเหยียดเส้น ข้อห้ามสำหรับการที่เราจะต้องไปรักษากับหมอจับเส้น คือ หนึ่ง ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบการไหลเวียนของเลือด สอง อาการกระดูกพรุนหรือข้อเสื่อม สาม ผู้สูงอายุที่มีอาการตัวร้อนเป็นไข้ไม่สบาย สี่ ผู้ที่มีอาการบาดเจ็บทางร่างกายและผู้ที่ผ่าตัดไม่ควรนวดโดยเด็ดขาด ผมก็ขอจบการเสนอเรื่องหมอจับเส้นเพียงแค่นี้ ขอบคุณครับ